สีแดงนะครับทำการขึ้นม้าเทียมเลยนะครับผม ฝั่งสีขาวพัฒนาเม็ด สีแดงดันเบี้ย สีขาวเดินโคนครับ ฝั่งสีแดงเดินโคน สีขาวขึ้นม้าโยงขวา ฝั่งสีแดงดันเบี้ยเข้าสกัด สีขาวเดินโคนครับ สีแดงกินตัด สีขาวจึงใช้เบี้ย ฝั่งสีแดงครับทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวเดินโคน สีแดงดันเบี้ยคู่ริม สีขาวขยับขุนนะครับ ฝั่งสีแดงดันเบี้ยริมขึ้นไป สีขาวทิ่มสกัด ฝั่งสีแดงจึงขยับเรือ สีขาวดึงเรืออีกลำเป็นเรือคู่ ฝั่งสีแดงจึงทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มสวนลงมา ฝั่งสีแดงเอาโคนกินแลก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงเลือกใช้ม้า สีขาวจึงทิ่มไล่ม้า ฝั่งสีแดงถอยกลับ สีขาวจึงซ้ำด้วยเบี้ยริม ฝั่งสีแดงเฉยเดินเบี้ยกลางกระดาน สีขาวจึงกินครับ สีแดงจึงกินเช่นกัน สีขาวจึงเอาเรือครับลงมา ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงตีลุก สีแดงถอยหลบ สีขาวจึงผูกเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินเม็ด สีขาวถอยเรือกลับ ฝั่งสีแดงครับเอาม้าไล่ สีขาวจึงกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเอาเรือกินแลก สีขาวใช้ม้ากินเรือ ฝั่งสีแดงใช้ม้าเอาเบี้ยคืน สีขาวใช้ม้าจับ ฝั่งสีแดงถอยม้าหลบ สีขาวจึงขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับ ผูกม้าไว้ สีขาวจึงพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงเดินโคนครับ สีขาวเดินเบี้ย ฝั่งสีแดงหลบขุน สีขาวเอาม้าเข้ามา ฝั่งสีแดงเดินเรือ สีขาวใช้เม็ดไล่ม้า ฝั่งสีแดงครับ เอาเรือจะกินม้าแรก ม้าสีขาวจึงกินเม็ด สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เม็ดกิน สีแดงใช้ม้าโต้ตอบ สีขาวครับถอยโคน ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวเดินโคน สีแดงดึงเรือ สีขาวครับเดินม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับเดินโคน ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวถอยหลบ สีแดงกินโคน สีขาวใช้โคนกินแลก ฝั่งสีแดงเอาขุนไปรับ สีขาวจึงใช้เรือ support โคน ฝั่งสีแดงก็เลยคิดจะกินม้า ขุนขาวจึงขยับขึ้น ม้าสีแดงครับขยับ สีขาวนะครับผม กินลุก ตานี้สีแดงเลือกที่จะถอย สีขาวใช้เรือผูกม้า ฝั่งสีแดงจึงใช้เรือตีลุก สีขาวเอาม้าบัง ฝั่งสีแดงครับจึงเดินโคน สีขาวถอยโคนมาถามต่อ ฝั่งสีแดงไหลเข้าช่อง สีขาวเดินเรือครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวใช้โคนกินม้า สีแดงใช้เบี้ย สีขาวนะครับถอยขุน ฝั่งสีแดงตีลุก สีขาวหลบครับ ฝั่งสีแดงอ้อมด้านหลัง สีขาวจึงเดินขุน สีแดงกินเบี้ยครับ สีขาวขยับบีบพื้นที่ ฝั่งสีแดงกินเบี้ยอีกตัวหนึ่ง สีขาวครับผมจึงเดินม้าจับเรือ ฝั่งสีแดงเลือกจะเอาเรือหลบ สีขาวนะครับจึงใช้ม้ากินโคน สีแดงจึงทิ่มเบี้ยไล่ม้า ม้าไม่ยอมหนีนะครับ สีขาวจึงเอาเรือมาตีลุกขุนแดงก่อน ฝั่งสีแดงขยับขุนนะครับ สีขาวลุกซ้ำ สีแดงเดินกลับ สีขาวจึงเอาม้าครับหนีไปกินเบี้ย ฝั่งสีแดงหงาย สีขาวลุก สีแดงถอย สีขาวเดินม้าไล่เรือ สีแดงกินเบี้ย สีขาวขยับขุน สีแดงเอาเรือผูก สีขาวขยับขุน สีแดงหงายเบี้ย สีขาวจึงตีลุกครับ ขุนแดงหลบ สีขาวเอาเรือไปจับเบี้ย สีแดงไม่ให้กิน สีขาวตีลุก สีแดงขยับ และสีขาวครับ ลุกคาดเรือ สีแดงหลบ สีขาวกินเรือครับ สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวกินครับ สีแดงขยับขุน สีขาวตีลุก สีแดงขยับ สีขาวกิน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ลุกจน